เโหลครับสวัสดีคร okay, ับแล้วอยู่กับเกมชื่ออะไรวะอ่านชื่อไม่ทันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่เป็นไรไปไปว่ากัน s โซ i ฟ o ย i a ฟีโ i เคมหมดเวลาพักแล้วไม่เคยเล่นเหมือนกันเกมนี้ไม่เคยเหมือนเกมนี้จะมีเหมือนเป็นจักรวาลของมันนะเนาะไม่เคยเล่นสักพักเลยอันนี้ไม่รู้มันมีอยู่ใน เครื่องได้ยังไงเนาะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงปรุงยานะปรุงยาปรุงยาได้อะไรล่ะสีอะไรกันเนี่ยสีไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่นะมันน่าจะเปลี่ยนภาษาได้เนาะมันเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเปลี่ยนเป็นเสียงภาษาญี่ปุ่นได้เนาะ l กม e ี a t ัน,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 นชื่อว่ s อาร์ e ทเลียร i อ๋อเกมนี้มันชื่อว<อ>่าอา l ์เทเลียร์อ,อรื่อืมอ a มอืมอืมไอโซฟีนี่เป็นคนปรุงยานะเรียนรู้จากคุณยายของเธอนะครับพิธีการปรุงยานะฮะ Uh, this rate, I'll never be as good as Grandma was. Uh, only there was a way to suddenly get really good at alchemy. Then mm -hmm. I can make amazing medicine and stuff, and everyone in town would rely on me. <laughs> I wouldn't have any problems if that was the case. Guess uh, I should clean up. เปิดเลยว้าวโมนิกา้าโมนิก้าเอาเมนอ่านว่าไหลบวเม็ดออมออมโมนิกา้าแล้วกินอะไรเนี่ยโซฟี่เออฉันพลาดและวแต่ที่สั่ันก่อนั้นทำอะไรที่นี่จะได้อะไรเหรอ มีบางสิ่งเช่นจะถามเธอนะโอ้ไม่บ่อยเลยนะที่จะถามมีอะไรต้องการอะไรมาถามหายาที่ไหนก็ไม่มีเลยไปถามมาหมดแล้วฉันว่าเธน่าจะมีนะที่ไหนก็ไม่มีเลยไปถามมาหมดแล้วฉันว่าเธอน่าจะมีนะ ฉันไม่เคยทำเลยเบิร์กเมดิซีฉ <okay> okay> ันเคยเห็นคุณยายทำาูยนะฉันน่าจะทำได้เหมือนกันนะไม่ต้องฝืนก็ได้นะถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรฉันจะแบบฉันต้องช่วยเหลือคนสิต้อมาขอความช่วยเหลือแท้ๆเนี่ยแต่ฉันไม่มั่นใจเลยขอไปดูตำราก่อนนะ อะควาสูตรอะไรเนี่ยออดีออลซีแต่งตัวได้เป็นตุ๊กตาซิวเทลไม่รู้ไปซื้อดี c อลซีมันมาจากไหนวะเนี่ยจำไม่ได้เลยกันโอ้ oh. oh, หมดสตีเออเดินอ๋อ oh. WASD เดินภาพมันสวยอยู่นะเนี่ยนี่เกมแบบคือไม่ต้องใช้เมาส์ใช่ไหมโอเค โอ้โหอินเทอร์เน็ตเอเอคือสเปซบาร์เกมมันพอร์ตมาจาก PlayStation แน่เลยกอหาตำราไม่เจอเก็บของไม่เป็นที่สินะต้องเก็บกวาดของก่อนแม่สาวน้อยอยู่ตัวคนเดียวเก็บของไว้เป็นที่หาไม่เจอเจอแล้วมั้งเนี่ย Limnay, it many What's this book? What's wrong? It's just that there's a book here that I don't recognize. It has a very elegant binding. I wonder what's inside. But simple bunku, how about it? Bunduzi, let me it. Oh, oh. But only the beginning is. The อ๋อตำราที่คุณยายเขียนน,บบน,นี่เองเห็นหนังสือก็นึกได้เลยโมนิกา้า what นึกอะไรได้วะเอ้ยนึกอะไรได้อะอ๋อวิธีทำเบิร์กบบเมดิซนไงรบบนจริง,ง,รงปะเนี่ยเธอทำได้จริงนะ แน่อนอนฉันมีวัตถุดิบเพียงพอแล้วฉันสามารถทำได้เลยฉันก็ทำเลยนะระวังมาผิดพลาดอ,นะอีกนะเออเชื่อมือฉันเถอะนะเอ,อ่อผสมยาโต๊ะเอาไว้เซฟเกม อ๋อหลับนี่เกมปรุงยาใช่ไหมโอเคเมดิซีน e สิบ Helmonica อ,อันนี้เกมปรุงยาจริงไหมอเอาละไในเวลาแล้ว Good luck Sophie โชคดีนะโซฟีคือโชคดีคือโชค,ด,ค,โชคดีคือให้มันทำให้ถูกด้วยนะ,ะ,ะไหนผสมยาอันแรกต้องเลือกเลือกเมนูเอ้ยเลือกก่อนว่าจะทำอะไรนะโอ้โหไม่เหมือนเป็นจอยแบบ ตัวโอสามเหลี่ยม X มันจอยเพยนี่ว่ะแล้วกดปุ่มไหนวันนี้คีย์บอร์ดเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่มันไม่ใช่มันบอกว่าแหมก็นึกว่าจอยมันเก็บว่าเออทำได้แล้วหรือยังขาดของอยู่ ไฟเพย์แน่นอนนี่ดูแคตตาล็อกเป้นขวาแล้วคุณภาพ เอฟเฟกไซดีเกรดก็ต่ำกว่าเกรดสิน้องตามไม่ทันละงงอันนี้เอาออกเอ,เอาเข้าอา๋อ โอเคแล้วใช่ไหมฮึมโอเคแล้วมั้งผสมเลยว้าว HP recover x s x s คือโคตรเล็กเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคมิดเลเวล3 แล้วมอนิก้านั่นเบิร์กเมดิซีนจริงๆใช่ไหมเนี่ยขอบคุณมากเลยโซฟีช่วยได้เยอะเลยไม่ต้องห่วงเราเป็นเพื่อนกันนี่เนี่ยก็ตามนะฉันขอเอาไปให้มิสเตอร์โฮสก่อนแล้วกันอะไรวะจะขอไปด้วยอ่ะ ทำไมอะถ้ามันอ๋อไปดูว่ายามันแบบผสมแล้วมันโอเคไหมใช่ไหมแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน mind. อ้ต้องเขียนสูตรด้วยเขียนไว้จำมันเหมือนการเรียนเนาะปฏิบัติแล้วก็เขียนจดไปด้วย ไ anyway, ป o ๆมิสเตอร์ h อร์สรออยู่เอ้ยหนังสือมีแสงมิสเตอร์สมิสเตอสค่ะ มันเบิร์ดเมดิซีนดูไปก็เหมือนครีมทาหน้าเลยนะขอบคุณมากเลยที่เอามาให้คือจริงๆโซฟีเป็นคนทำนะงั้นฉันหาไม่ได้หรอกเนี่ยโซฟีทำเหรอรู้สึกสงสัยใช่ไม่มีไร มีอะไรผิดปกติแล้วโอหปาปาปาไม่เคยเห็นเบิร์กเบดิซีน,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 นที่แบบด<บ>ีขนาดนี้มาก,ก่อนเลยเหมือนสกิลปรุงยาของเธอจะแบบเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ <c oughs> แน่อยู่แล้วสองคนช่วยได้มากเลยอันนี้ค่าจ้างหื200้ยสอ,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 องร้อยคอร์คือมาเก็บตังค์ใช่ไหมเนี่ย

ถ้ามีปัญหาอะไรมาหาฉันได้นะ anyway, ช่วยผมเลยงั้นก็ไปละขอให้โชคดีมิสเตอร์โฮสโซฟี Yes have a good day แฮปปี้เจอากลับบ้าน oh, คือตกลง oh, เอาอยาไปทำอะไรวะ huh? uh huh. หนักเลยเนี่ยวันนี้ยังวะ เฮ้ยหนังสือมันบินได้เว้ยว่าหนังสือทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะนี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านทำไมเสียงดังจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือหนังสือพูดได้อะเออพูดได้แล้วไงเฮ้ยหนังสือพูดได้ แต่เย็นนะคนก็พูดได้ทั้งนั้นแหละเหมือนแปลกเลยถ้าหนังสือจะพูดได้บ้างอ่ะเดี๋ยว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 เออมันไม่น่าจะใช่นะนี่หนังสือที่ฉันเพิ่งเขียนตะกี้ใช่ไหมเนี่ยที่มึงจดเมนไอ้จดข้อมูลยาลงไปใช่ไหมมันชื่อพระช่า พระตาพระพระเจ้าพระชาโอ้ยมีชื่อด้วยฉันชื่อโซฟีนะอ๋โซฟีอ่ะฉันจำไว้นะมิสพระมิสพระเจ้าพระตอ่าเรียกพระตาพออย่าเรียกมิสพระตาเลย เธอพักตาเธอเป็นอะไรเน,ไนี่ยเป็นหนังสือไงเออถามได้เป็นหนังสือก็รู้ว่าเป็นหนังสือแต,แต่ว่าเธอบินได้แล้วก็วพูดได้นะมันแปลกจริงๆนะเนี่ยมันก็แปลกสิเพราะฉันแตกต่างจากหนังสือทั่วไปเพราะว่าฉัน s <S แปลกหรอเพราะ ฉันลืมไปละเออคุณเป็นอะไรวะเนี่ยอา้าวเออก็สิ่งที่ฉันอยากรู้เหมือนกันแหละเดี๋ยวนะพัตตามีความทรงจำอะไรมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าฉันจำได้ว่าฉันแบบเกี่ยวข้องกับการปรุงยานะเฮ้ยอย่างนั้นก็ช่วยฉันได้สิว่าฉันเป็นนักปรุงยานะ แธอรู้สูตรปะเนี่ยนนใช่ไหมเน,นี่ยใช่จะรู้น,น,นักปรุงยาโนวิทเนี่ยโหยศโนวิทเลยมือใหม่ที่ไม่รู้แม้กระทั่งการปรุงเบิร์กเม,ม,ม,มดิเซนโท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 แต่ฉันก็ทำมันได้แล้วนะแม้กระทั่งเด็กที่บึงเรียนก็สามารถทำได้นะเออแม่งทับทมกันเลยเกิน มิส์โฮดก็ชมฉันนะเนี่ยเฮ้ยจากมุมมองของฉันมันก็ไม่ได้แบบดีอะไรเลยนะไอ้นั่นนะอ่ะอคม,อม,อม,อมฉันนี่มันแบบทำปรุงยาไม่ดีเลยพลาดท,ทุก,ทกอย่างแหละันไม่สามารถช่วยคนในเมืองนี้ได้เหมือนที่คุณยายฉันทำ เธอต้องการที่จะเก่งกว่านี้ปะละ่ะเฮ้ยมีโหลดอะไรด้วยะอะไรฉันถามเธอว่าเธอต้องการที่จะเก่งกว่านี้ไหมแน่ละสิฉันอยากแน่นอนถ้าฉันทำได้มีสิ่งที่เรียกว่า อะไรคอคอดอนออฟโนเลตนะมันเป็นสิ่งที่ใครก็ตามใช้เนี่ยจะแบบสามารถใช้สามารถปรุงยาได้แบบตามใจชอบเลยเฮ้ยเครื่องมือเนี่ยเครื่องมือมหัศจรรย์อย่างเงี้ยมันอยู่ไหนจะไปหามันคอโดอนออฟโนเลตมันเป็นสิ่งที่แปลกนะ อย่าพูดอย่างนั้นพัตตาลืมแล้วเหรอว่าไอ้คอ,ดอน,นคอดอนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเออมันเหมือนกับไม่จร,มจริงนะนิดทำให้ความหวังฉันแบบมาให้ความหวังฉันแล้วก็มาหักอกฉันเหรอขอโทษนะแต่จำไม่ได้แม่งจำได้แค่ จำได้แค่แบบแน่นจริงๆอะแต่ว่าฉันสามารถสอนการปรุงยาให้กับเธอได้นะถึงแม้ฉันจะเสียความทรงจำแต่ฉันมีความมั่นใจว่าความรู้เรื่องการปรุงยาเออฉันสามารถสอนได้นั่นแหละเธอก็ดูเหมือนจะแบบ เก่งเรื่องการปุงยาม,มากกว่าฉันแหละถ้าถ้าเธอสอนฉันฉันก็ยินดีนะแน่นอนพราเราจะทำงานด้วยกันตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปโซฟีเคได้เลยพัตตาพัตพต่าโอ้ยมันเปิดเรื่องอะเนี่ยมีเพลงด้วยฟัเงเพลงกับฟังเพลง